สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ สมาชิกหอมแบ่งไฮโดรโปนิกของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นหอมอายุ 3 อาทิตย์นะครับ 21 22 23 วันประมาณนี้นะครับ น้องก็จะลำแหลมนะครับ เนื่องจากว่าหนอนกินนะเห็นอีกแล้วนี่หนึ่งตัวเห็นหนอนละนะครับ ถ้าหนอนไม่กินก็จะน่าจะสวยกว่านี้อยู่นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อายุ 1 เดือนหรือ 1 เดือนครึ่งเนี่ย น้องก็จะโตเร็วมากเลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ กำลังลอยน้ำลึกนะครับผม ก็จะมาอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะครับ หรือ 2-3 วันครั้งหนึ่งนะครับ ต้องรอดูต่อไปว่าจะเหลือกี่ถ้วยนะครับ เนื่องจากว่าหนอนเยอะมาก